มันสนุกตรงนี้แหละค่ะตรงที่กติกาแต่ละครั้งของเราเนี่ยมันจะแตกต่างจากกติกาของฟีฟ่า
ครับ เอาละครับตอนนี้ที่เห็นในจอนี่ปราบประดล และ นักฟุตบอลทุกๆคนนะครับจะ
กระจายตัวกันไป
กระจายกำลังละ
เพื่อจะแจกความรักไปถึงคุณผู้ชมทุกคนพร้อมกับฟุตบอล ใครอยากจะได้ก็ส่งเสียงกรีดร้อง
เอากระจายกระจายกระจายกันเตะให้ทั่วสนามนะครับ
บนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ลูกบอลนั้นไปถึงมือตน
นักเตะแต่ละคน
สี่สิบห้าลูกเท่านั้นนะคะคุณเป็นคนพิเศษจริงถ้าเกิดคุณได้รับมัน
เอาฝั่งไหนอยากได้ลูกฟุตบอลกรี๊ดดังๆครับเดี๋ยวเขาจะได้ ไปเตะ ส่งให้
อะไรได้อะไรบ้างแล้วครบหมดแล้วเนาะ สีน้ำเงินแจกหมดแล้วนะคะสีขาวยังแจกไม่หมดนะคะ
เอามาร์คปรินอยู่ ในแฟนคลับแล้วครับฟุตบอล
เนื่องจากนักแสดงของเรานะคะเกรงว่าจะทำอันตรายกับผู้ชม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะใช้วิธีการโยนให้จะนุ่มนวลกว่า
การวางตัวเหมือนเตะแล้วลื่น
เป็นความสนุกสนานเล็กน้อยนะคะระหว่างคนที่อยู่ในสนามนะคะ กับนักฟุตบอลของเรา นี่คือสิ่งที่พิเศษที่คุณทุกคนจะได้รับถ้าเกิดว่ามาอยู่ร่วมกันในสนามกับเรานะคะ
อ้ามอธิชาติกำลังมองหาคุณนัทอยู่หรือเปล่าครับว่านั่งอยู่มุมไหนจะเตะบอลส่งให้
พอค่ะจะรักอะไรกันมากมายอุ้ยขอโทษเสียงดิฉันค่ะ
ไม่รู้รู้สึกว่าเมื่อสักครู่ก่อนเกมจะเริ่มคุณนัทมีเรียมากระซิบบอกอะไรพุดเดิ้ลครับว่าวางแผนอะไรให้
กระซิบเล็กน้อย อ้ำอธิชาติวางแผนว่าถ้าวันนี้ทำประตูที่นี่ไม่ได้จะกลับไปทำประตูกับภรรยาต้องได้สักประตู ภรรยาบอกวันนี้ต้องได้สักประตู พี่บิ๊กจ้าคะ
ครับ
สกายระริกระรำกลางสนามเหล่านั้นเนี่ยสร้างปัญหากับการเตะไหมไหนวิเคราะห์ให้น้องฟัง
ไม่ไม่น่าสร้างปัญหาแต่อย่างใดครับ
ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ครับไม่มีปัญหาครับเพิ่มเพิ่มความสวยงามอีกต่างหาก
จะ ไรฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเป็นการเตะบอลที่ฟรุ้งฟริ้งมากในปีนี้นะคะ
ฟรุ้งฟริ้งเลยครับ ครับ
ก็เรียกว่าฝีเท้าไม่เท่าไหร่เราเน้นความสวยงามเอาอย่างนี้กันเลยดีกว่า ทุกคนกระตือรือร้นมากโอ้โหฮึกเหิมดูสีน้ำเงินฮึกเหิม
อ่าจะต้อง ต้อง ต้องมีการรวมพลังกันก่อน
รวมพลัง acting ใหญ่
ครับ
แต่ฝีมือล่ะเดี๋ยวได้รู้กัน ปีนี้นะคะน้ำเงินสดกับขาวสุดนะคะนักฟุตบอลยังคงล้นหลามเหมือนเดิม คงจะเปลี่ยนตัวกันเป็นระวิงกันเลยทีเดียวเชียวล่ะ
เห็นโค้ชทั้งสองฝั่งเขาบอกว่าสอนลูกทีม
ค่ะ
บอกว่าให้ ส่งแม่นๆยิงแรงๆแค่นี้
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วยิงไปไหนหรือว่าอะไรยังไง
ยิงให้เข้าประตู
เออคือก็ได้อธิบายรายละเอียดหรือเปล่าว่ายิงให้เข้าประตูนะไม่ใช่ว่ายิงแรงๆไปออกข้างนอกอะไรก็เอออันนี้เดี๋ยวดูกัน
ถ้างั้นต้องสอนเป็นส่งให้แม่นยิงให้เข้าแค่นี้เลย
เออใช่จบรู้เรื่อง มีบางทีมนะคะปีนี้เนี่ยลงทุนไปเก็บตัวกันถึงอังกฤษนะพี่บิ๊กจ้า
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ออฟพงษ์พัฒน์เนี่ยนำไปเลย
อ่าฮะ นำ